แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทำมาเลยแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
ยังไงก็วีก็ถ้าพูดอะไรไม่ดีไปวีก็ขอโทษพี่ตุ่นละกันหรือยังไงเราก็อยากให้เคลียร์ใจกันก่อนเนาะค่ะ
คุณก็ยังอยากเคลียร์กับ
ใช่ค่ะอยากเคลียร์แต่ว่ายังอาจจะยังไม่ติดต่อล่าช้าไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ ไอ้อย่างเรื่องก๊อปปี้ลอตเตอรี่อันนี้ ชี้แจงยังไงดีครับคุณวี
วันแรกวันที่คุณเพชรพันปีถูกครั้งแรกแล้วเราไปมอบเงินรางวัลขอชี้แจงชัดนะชัดเจนเลยที่ King Power เรานำใบจริงไปและนำเงินไปเสร็จเรานำเงินกลับอันนี้ขอยอมรับนะคะวันที่ King Power นำเงินกลับแล้วอีกวันถัดไปเราก็ได้นำเงินไปให้ที่บ้านเขาแล้วลอตเตอรี่เนี่ยเราได้มีมาตรการการป้องกันไม่ให้มันตกหล่นสูญหายเราก็ได้ก๊อปปี้แล้วข้างหลังก็เขียนว่าเป็นตัวอย่างทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเรื่องก๊อปปี้มันถือว่ามีความผิดไหมครับคุณวี
เป็นยังไง
ก็ไม่ได้เจตนาที่จะทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นลอตเตอรี่ที่แท้จริง แต่เป็นเหมือนกับภาพตัวอย่างเหมือนภาพ PR ว่าเป็นการนำมาใช้เพื่อนำแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะข้างหลังยังไม่มีข้อมูลแล้วก็เป็นการประทับตาว่าเป็นตัวอย่างเฉยๆ
ค่ะ
ครับ หาไปใช้จริงไม่ได้
แต่มันก็มีการปิดบังบาร์โค้ดปิดบังข้อมูลสลากอันนี้ เข้าข่ายการกระทำผิดยังไงบ้างทนายมองว่าอย่างนั้นไหม
ตรงนี้ก็เป็นในจุดของขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนแล้วก็ความผิดหรือตัวผู้เสียหายอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่อยากให้วิตกกังวลไปในจุดประเด็นนั้น แต่ส่วนที่ เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณวีก็ได้เคลียร์ใจแล้วก็อธิบายให้ทุกท่านหรือสังคมได้ตอบรับแล้ว ผมก็คิดว่าหลังจากนี้ก็ทางหงทองเองก็จะต้องพยายามมีออกเรื่องของข้อเท็จจริงต่างๆชี้แจงต่อสังคมอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนครับ
ค่ะตอนนี้คือแบบสังคมก็ตั้งคำถามว่าเออทำไมคุณวีแบบไม่งัดหลักฐานขึ้นมาแบบ จริงชี้แจงยืนยันแบบจริงๆสักทีแบบเอาหลักฐานทั้งหมดออกมาเลยเลย
เรามีหลักฐานทั้งหมดค่ะแต่ว่าอย่างที่เรียนแจ้งว่ามันมีชื่อนามสกุลผู้ถูกรางวัลจริงและเขายินดีเปิดเผยหรือเปล่าอีกส่วนหนึ่งค่ะแต่ถ้าเขายินดีเรายินดีให้กับตรวจให้ทุกคนตรวจสอบเนาะแต่ว่าในการออกสื่ออาจจะไม่ได้ในส่วนนี้ค่ะ
ตอนนี้มันพอปัญหามันเกิดขึ้นนะคุณวีนะมันก็มีผลกระทบต่อแบบ วงการลอตเตอรี่ออนไลน์
มีผลกระทบแน่นอนค่ะแต่เรามั่นใจว่าเราทำ ปัจจุบันนี้เราทำถูกต้องไม่มีก็คือไม่มีไม่ได้เซตอะไรแล้วตัวนั้นเป็นเรื่องในอดีตและเป็นบทเรียนให้กับเราค่อนข้างมาก เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยเนาะ แล้วปัจจุบันเราก็ทำอย่างความเป็นจริงลูกค้าไม่เปิดเผยเราก็โอเคไม่โชว์แค่นั้นเลยค่ะ
คุณกังวลเรื่องความเชื่อมั่นของลูกค้าต่อแบบหงทองไหม
กังวลนิดนึงนะคะแต่ว่าคิดว่า อาจจะมีทีมเข้ามาช่วยเราหรือพี่น้องประชาชนที่เห็นใจเราหรือ <laughs> ก็ประมาณนั้นค่ะก็กราบขอโทษสื่อมวลชนประชาชนรวมถึงผู้เกี่ยวข้องนะคะพี่ตุ่นพี่ณวัฒน์ มิสแกนแล้วก็พี่น็อตด้วยนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ประเด็นที่น้องเขาบอกว่ามีการ ปลอมตัวเข้าไปในสลากแล้วก็ไปก๊อปปี้ระบบอะไรนั่นคือยังไง
เราไม่ได้ปลอมตัวค่ะตอนนั้นหงทองยังไม่ได้เกิดเลยค่ะเพราะตอนนั้นเป็นวันที่2พฤษภาคม 2564วีถูกรางวัลแล้วก็ไปรับใบจริงแค่นั้นเลยค่ะแค่อยากรู้ว่ามันมีใบจริงหรือเปล่าเราแค่ไปรับลอตเตอรี่ที่เราถูกรางวัลค่ะ
ทำไมมันถึงมีประเด็นว่าปลอมตัวเข้าไปเรา คิดว่าไง
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่า เราก็เข้าไปแล้วเขาก็จับเราทำคอนเทนต์ทุกอย่างเลยเราแค่อยากรู้แค่ว่ามีใบจริงหรือเปล่าแค่นั้นแล้วเราตั้งใจจะกลับเขาก็ให้เราทำคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์ประมาณไหนแบบไหนยังไง
แบบโชว์ว่ามีใบจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนให้ทำ
น่าจะเป็นทีมงานของเขาค่ะ ก็อย่างที่มีคลิปนั่นแหละค่ะในคลิปเลย
เป็นใบที่ถูกรางวัล
ค่ะ
วัน
ค่ะ
โอเคไป
โอเค
ในส่วนขอย้ำในส่วนของ Big M กับเพชรพันปีนิดนึงค่ะ อันนี้คือยังไงนะคะ
ในส่วนของ Big M Big M ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหงทองนะคะคนที่ถูกรางวัลที่1เป็นคุณเพชรพันปีถูกจำนวน4ใบ24ล้านส่วนหลังจากนั้นเราไม่ทราบแล้วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย